ทำเยละเกงำก็กินมากปากเปลือกหน้าเรื่องใส เสียงแม่ร้องครางอยู่ที่กลางบ้านที่ยายก็รีบลนลานนะลงหัวกระได หยิบเอาขาหมาในกระดุมปืน รีบไล่คนอื่นนะให้ไปก่อไฟ ยายเองชำนาญในเรื่องการทำคลอดเด็กออกมารอดกันก็ทุกรายให้การจะเป็นหมอดีต้องมีครู ได้ค่ะครูเรื่องยาย แต่การจะเป็นหมอดีก็ต้องมีครู เออ นี่เจ้าภาพก็คงรู้อยู่แก่ใจ เหรียญสิบยี่สิบไม่ต้องหยิบกันเอามาแบงค์ร้อยดีกว่าเพราะมันใช้ง่าย เออ เอาเอาเอาให้เอาให้ยายปลั๊กเอาให้ยายปลั๊ก นี่ยายค่าครูจะยาย โอ้ ถอดยากใช่ไหม
พี่พี่ พี่
เฮ้ย
ยายก็ไม่ขอดขนนักแร้บ้างเหรอ
คาถาน้ำมนต์นะอ่านองค์การไหนยายก็ดูหน่อยโอ้โห นี่คาถาน้ำมนต์นะอ่านองค์การเสกด้วยองคุลิมานว่ายายจำได้แต่โตหังพระทินีอภิยายะไม่ทาติยาชาโตเผลอมาไวๆในพญานกออกไปบอกพระกาน้ำเด็กน้อยหวานทำทำก็ยังไง อันนี้น้ำน้ำมนต์หรืออะไรยาย อันเนี้ย อะไรนะ น้ำมนต์หรือเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
อ๋อน้ำเปล่า นะโพโมผุดพุดหลุดพาคลอน เอออมไว้ยายเดี๋ยวพ่น จะได้คลอดง่ายๆ เออลืมถามว่ายายมาจากที่ไหนนะ
อืม
สิงห์บุรี
อืม
ฮะ
ราชบุรีลูก
อ๋อยายอยู่ราชบุรี อมมายาย เดี๋ยวมันจะคลอดนะ นะโผโมผุดพุดหลุดพาคลอน เออ เพียงให้คลอดออกมาไวไวคนเลยคนเลย เพียงเอา โอ้โห เอามายาย